ยื่นหันเอาไปตีไก่อาจารย์โยง
ไผเกาะ
เอาบักนี้ตีไก่อาจารย์โยง
โอ้ อืม
เปรียบตีได้เลยเปรียบแล้วมาเถียงใส่กันไหม
เออของเราหลายแม่นบ่
หลาย โอ้ยเจ้าเข้าไปเนี่ยบ่ ให้เจ้าเดี๋ยวเข้าไปนี่บ่อึดเอาว่าจะอุ้มไปนี่ซ้อมซื้อบ่ให้ซ้อมต้องใส่เงินอย่างเดียว
เออ
แต่เอิดไอ้เอิดว่า มีไก่ซ้อมอยู่บ่ครับ บ่มี เอามาโหลดยกหนึ่งร้อยหนึ่งโหลดการโจม
<laughs>
มีแต่ร้อยหนึ่งอย่างเดียวยกหนึ่ง
จั่งซั้นแหล้วมันจั่งแม่น ไคกว่าเตะซื่อซื่อมามั่งใส่ไก่แม่
เพิ่นนั่นนั่น บ่คิวลิงไอ้เอิดได้เป็นผู้เฮ็ดตาตามันหลับอยู่บ่ เพิ่นเป็นผู้
อืม
ทาเพิ่นเป็นผู้ทางตามัน
แม่นแม่นแม่ไอ้โกโก้อยู่บ่ตัวนี้
บ่อันนี้ลูกอีแม่เก่งลูกอีแม่เขาบ่
อ๋อลูกแม่เก่งอียืนทางหน้าแม่นบ่
โอ้ยยิงแต่หูที่เจ้ายืนเบิ่งกับกายมื้อนั้นแล้ว
เออโอ้ ตีล้มตีล้ม
ตีแม่ไปเอียง
โอเค
ยิงใส่ปึ้งเลย
คุยเล่นกันไปนะครับ เลิกงานมา